เช้านี้เริ่มต้นด้วยภารกิจการเปลี่ยนธงหน้าห้องค่ะนำทีมโดยจ่าเอกลูกพี่ไอ้ผ้าแพรมันสองคนนี้สามัคคีมากมีคติว่าอย่าเพิ่งไปทะเลาะกับใครทะเลาะกันเองให้รอดก่อน
ค่ะ มัน มี
แล้วตัดภาพมามื้อกลางวันเลยช่วงนี้ฝ้ายติดกินสุกี้แบบเส้นน้อยผักเยอะกินได้ทุกวันส่วนใหญ่ฝ้ายก็จะกินข้าวในหน่วยเลย
ค่ะ ส่วน
แต่ก็จะมีแบบเออเดือนละครั้งสองครั้งมากินข้าวข้างนอกกัน แล้วระหว่างที่อัดคลิปตอนนี้ฝ้ายโดนไอ้แพรมันตามกัดอยู่
แล้ว
เรื่องที่สั่งสุกี้หมูสับแล้วไม่กินหมูสับฝ้ายว่าไม่แปลกนะบางคนสั่งผัดกะเพรายังไม่กินใบกะเพราเลยอะก่อนกลับไปทำงานขอตุนเสบียงให้อุ่นใจขนมปังเกลือกับน้ำผลไม้คั้นสดจากร้านช้อนชาค่ะตุนเสมือนคนไม่ค่อยได้ออกไปไหนเวลาทำงานที่มันต้องใช้สมองเยอะๆ
อยู่ ขนม ค่ะ เว
มีอะไรเย็นๆกินแล้วมันชื่นใจ ไม่ค่อยได้สื่อสารการทำงานให้ทุกคนฟังเพราะว่าเหล่าการเงินนะคะ
ไม่
ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นงานเกี่ยวกับตัวเลขเลยก็จะออกแนวเคร่งเครียดนิดนึงฝ้ายดันติดตลกไงก็เลยไม่ค่อยเคร่งเครียดอะไรเหมือนใครเขา
ก็ แต่
โอ้เก่งดีว่ะ
แล้วสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงคือช่วงนี้ฝ้ายออกกำลังกายตอนเย็นรู้สึกอยากดูแลตัวเองอ่ะอันนี้ไม่จริงความจริงคือลงพุงลงขาลงทุกอย่างแล้วตอนนี้ออกกำลังกายเพื่อให้กินเยอะได้เหมือนเดิมคือมัน
รู้ ความ ออก
happy happy จนเกือบร้องขอชีวิตเหนื่อยมากแล้วเจริวบอกจะกลับมาทำอาหาร
แฮป แล้ว
clean ให้กินรอแล้วรออีกก็ยังไม่กลับสภาพก็เป็นแบบที่ทุกคนเห็นเลย จบด้วย routine ที่ฝ้ายทำเป็นประจำทุกวันมาร์กหน้าค่ะช่วงนี้ชอบผิวตัวเองมากใช้มาร์กชีทยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วก็ปิดด้วย
มัน แล้ว
sleeping mask เนื้อครีมเจลของโซไทม์อีกทีนึงบอกเลยค่ะว่าจึ้งเป็นการคืนความชุ่มชื้นแบบเร่งด่วนจริงๆถ้าวันไหนฝ้ายไม่ค่อยมีเวลาก็
บอก ถ้าวันไหน
sleeping mask ของโซไทม์ตัวเดียวก็คือเข้มข้นแล้วตอนนี้หน้าแข็งแรงขึ้นเยอะมากๆอายุเลขสามแต่ไม่ยอมให้หน้าอ่อมไปกว่านี้แน่นอน
ตอน อา